ทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัตถุทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิ
บรรยากาศวัดสามเอก ที่ประดิษฐานสรีระหลวงพ่อเตี้ย กว้างขวางแต่ว่าสะอาดสะอ้านนะครับ